สาม ฮอร์โมนลับที่กำหนดชะตาความอ้วนผอมของคุณ คุณรู้ไหม เบื้องหลังความหิว ความอิ่ม และการสะสมไขมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่ม แต่ถูกควบคุมด้วย สาม ผู้พิทักษ์ลับที่ชื่อว่า GLP-1 GIP และ Amylin เริ่มจากสมอง GLP-1 และ Amylin กดความหิว เพิ่มความอิ่ม เหมือนสวิตช์ปิดความอยากอาหาร ในขณะที่ GIP ก็ช่วยลดความอยากอีกแรง ต่อด้วยตับ GLP-1 ลดการสร้างกลูโคสส่วนเกิน Amylin คุมการปล่อยน้ำตาลเข้าสู่เลือด ส่วน GIP ก็แทรกซึมเข้ามาเกี่ยวกับการจัดการไขมัน ที่ตับอ่อน GLP-1 เร่งการสร้างอินซูลิน ลดกลูคากอนทำให้สมดุลน้ำตาลดีขึ้น ในขณะที่ GIP และ Amylin ทำงานประสานเหมือนทีมสนับสนุน ทางเดินอาหาร GLP-1 และ Amylin ทำให้อาหารย่อยช้าลง อิ่มนานขึ้น แต่ GIP กลับเร่งการดูดซึมไขมัน และสุดท้าย เนื้อเยื่อไขมัน GLP-1 และ Amylin ช่วยกระตุ้นการลดน้ำหนักทางอ้อม แต่ GIP ดันทำตรงข้าม กระตุ้นการสะสมไขมัน นี่คือสงครามลับที่เกิดขึ้นทุกวินาทีในร่างกายเรา สงครามระหว่างพลังลดหิว ลดไขมัน กับพลังสะสมพลังงาน ที่จะตัดสินว่าเราจะอ้วนหรือผอม ข้อสำคัญ นี่คือกลไกระดับโมเลกุลจากงานวิจัย เพื่อการเรียนรู้ไม่ใช่คำแนะนำการรักษาเฉพาะราย หากคิดจะใช้สารสกัด หรืออาหารเสริมเพื่อสุขภาพ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเสมอ ถ้าคุณชอบการเล่ากลไกสมุนไพรและสารอาหารแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพราะยังมีอีกหลายรหัสลับจากธรรมชาติ ที่รอให้คุณค้นพบไปด้วยกัน